เริ่มกันมาอีกแล้วนะคะกับช่องเก้าเก้าเก้า ppuR นะ ซึ่ง วันนี้ นะเราจะมา เราจะมาให้มาดูการประกอบฉากของ คลิปวันแม่กันก่อนเนาะอืม ซึ่งก็คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัวเดิมเดิมๆนะคะ อ่า อันนี้ทรงผมในหลวงปะ คือมันใช่เลยอะมันเป๊ะเลยเป๊ะๆ <laughs> แต่อาจจะไม่จุดที่เหมือนมากแต่ขอนอกเรื่องนะ อันนี้หล่อดีนะ <laughs> นอกเรื่องนิดหน่อย เดี๋ยวหาชุดที่เหมือนกันก่อน สม นายหลวงใส่ชุดอะไรนะลืมละ มันหน้าตาเป็นยังไงอะ เป็นแบบเป็นชุดเหมือนโอ๊ย ประมาณไหน อาจจะมีเสียงรบกวนขอโทษด้วย คือด้วยความที่โง่เรื่องของชุดผู้ชายนะคะ ก็จะไม่พูดอะไรมาก คือเล่นแต่ตัวผู้หญิงไงไม่เล่นตัวผู้ชาย ใกล้ถึงแล้วแหละ อันเนี้ย ก็จะใส่ชุดนี้เนาะ มาหลักเราก็จะไปทำการเตรียมฉากที่เรา ไอ้นี่ไว้นะคะ ซึ่งการเตรียมฉากก็จะไอ้นี่นิดหน่อยนะ ซึ่งการเตรียมฉากของเราเราก็จะไม่เวอร์วังเลยขนาดนั้น สมมติว่านี่รถในหลวงได้ไหม รถในหลวงอาจจะเป็นสีดำก็ได้ ใครจะรู้ <laughs> จะไม่ได้ดูข่าวสมเด็จในหลวงบ่อย เออ อันนี้คืออ้างอิงจาก ชุดของ พระราชินีเมื่อวานที่เห็นที่ดูในข่าวอ่ะ อืม ที่พระราชินีเขาใส่ชุดสีน้ำเงินอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยว ขอเริ่มการถ่ายทำนะบัดนี้ ต้องสต็อปไว้ก่อนนะฮะ ข้าพเจ้า นะคะ ข้าพเจ้าขอยินดีกับทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่มาในงานเลี้ยงวันเกิด อันประสูติของ พระนาง พระราชินีเจ้า ลอเจ้าสิริกิติ์ พันปีหลวง ข้าขอขอบคุณที่ พวกท่านมาร่วมงานที่ เป็นวันเกิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่มางานวันเกิดของข้า ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีความสุข ร่ำรวย เจริญพร ขออวยพรทุกท่าน ถ้าใครมีของขวัญ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปรับที่
เริ่มวางแต่ว่าห้าโมงครึ่งอ่ะ
ด้านหน้าของพระราชวัง
แก๊งชุมชน ชุมชนที่สามชุมชนของเขาอ่ะเขาจะเริ่มวางแต่ห้าโมงครึ่งแล้วก็ไปเขาก็อาจจะเวลาแล้วว่าหกโมงอ่ะก็จะเป็นของส่วนราชการพอดี ยี่สิบสาม ยี่สิบสามชุมชนแล้วก็ชมรมนั้นชมรมนี้ก็จะไปเข้ากันลงทะเบียนกันกับ วางก่อนเขาจะให้ชุมชนมาวางก่อน
จบค่ะ มันเวอร์ไปไหม มันไอ้นี่ไปไหม มันแบบ มันน้อยไปไหม รายละเอียดอะเออ จบแค่นี้นะ